สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อชาวีครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่ออารยาค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังภาพจำของโรงพยาบาลรัฐในประเทศไทยกันนะครับว่าทำไมหลายคนถึงรู้สึกว่าบริการไม่ดี
ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วก็เป็นเสาหลักด้านสาธารณสุขของประเทศเราเลยนะคะ
ใช่ครับ เราจะพาไปสำรวจตั้งแต่ต้นกำเนิด ปัญหาเชิงโครงสร้างที่ซ่อนอยู่ ไปจนถึงสถานการณ์ปัจจุบันเลย
เพื่อให้เข้าใจภาพรวมทั้งหมดให้มากขึ้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย
คือถ้าให้ลองนึกภาพตามนะครับ บรรยากาศตอนตี 5ของโรงพยาบาลรัฐสักแห่ง แสงไฟอาจจะยังสว่างไม่เต็มที่ แต่ว่าเก้าอี้พลาสติกทุกตัวนี่คือเต็มหมดแล้ว
อืม เห็นภาพเลยค่ะ จะมีทั้งคุณลุงคุณป้าที่อาจจะมาจากต่างอำเภอตั้งแต่เมื่อคืน
มีพ่อแม่ที่อุ้มลูกตัวร้อนๆอยู่ ทุกคนก็นั่งรอกันเงียบๆนะครับ เพื่อรอรอให้ถึง7โมงเช้า
รอรับบัตรคิว
ใช่ครับ รอรับบัตรคิว ภาพแบบนี้คือความจริงที่หลายคนคุ้นเคยมาก แล้วมันก็เป็นที่มาของคำสั้นๆ ที่ว่า โรงพยาบาลรัฐบริการไม่ดี
ใช่เลยค่ะ ภาพจำเรื่องการรอคอยกับความแออัดนี่มันฝังแน่นจริง ๆ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ มันก็มีความย้อนแย้งที่น่าสนใจมากๆซ่อนอยู่
ย้อนแย้งนี่ยังไงครับ
คือถ้าเราพูดถึงการรักษาโรคที่มันยากๆ หรือเคสที่ซับซ้อนมากๆ การผ่าตัดที่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศเลย สถานที่สุดท้ายที่ทุกคนนึกถึงแล้วก็ฝากความหวังไว้
ก็คือโรงพยาบาลรัฐ
ก็คือโรงพยาบาลรัฐขนาดใหญ่ หรือโรงเรียนแพทย์ อย่างศิริราชจุฬารามาธิบดี ที่นั่นคือศูนย์รวมเทคโนโลยีที่ดีที่สุด บุคลากรที่เก่งที่สุด
นี่แหละครับคือปมปริศนาเลย ว่าทำไมที่เดียวกันถึงมีสองภาพที่มันต่างกันสุดขั้วขนาดนี้ ด้านหนึ่งคือสุดยอดการรักษา แต่อีกด้านกลับเป็นภาพจำของบริการที่น่าเหนื่อยใจ
การจะคลายปมนี้ได้เราจะมองแค่สิ่งที่เห็นตรงหน้าอย่างเดียวไม่ได้เลยค่ะ
ต้องย้อนกลับไปดูเลยใช่ไหมครับว่าระบบทั้งหมดนี้มันถูกออกแบบมายังไง
ถูกต้องค่ะ การจะเข้าใจปัจจุบันต้องย้อนไปดูอดีตจริง ๆ คือโรงพยาบาลแบบตะวันตกแห่งแรกของไทยก็คือโรงศิริราชพยาบาล สมัยรัชกาลที่ 5 แต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่วางรากฐานของระบบสาธารณสุขทุกวันนี้ เกิดขึ้นหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองพศ 2475
มาพร้อมกับแนวคิดที่ยิ่งใหญ่มากที่เรียกว่า รัฐเวชกรรม
ใช่ค่ะคำว่ารัฐเวชกรรม
คำนี้สำคัญมากเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่การสร้างโรงพยาบาลเพิ่มนะ แต่เป็นการเปลี่ยนปรัชญาของประเทศเลย คือก่อนหน้านั้นการแพทย์ดีๆ มันกระจุกอยู่แค่ในกรุงเทพ เป็นเรื่องของคนมีเงิน
อืม
แต่แนวคิดรัฐเวชกรรมบอกว่าไม่ใช่ สุขภาพที่ดีคือสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนทุกคน
รัฐต้องมีหน้าที่จัดหาให้
ใช่ครับ รัฐต้องจัดหาบริการสาธารณสุขให้กระจายไปทั่วทุกภูมิภาคเลย
เป็นครั้งแรกที่การแพทย์กลายเป็นเรื่องของทุกคนจริง
ถูกต้องครับ และอุดมการณ์นั้นก็ถูกสานต่อมาเรื่อยๆ จนมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่อีกครั้งที่เราคุ้นเคยกันดี
นโยบาย 30 บาทรักษาทุกโรค หรือบัตรทองในปัจจุบันนี่เอง
ซึ่งนโยบายนี้ต้องยอมรับว่าประสบความสำเร็จมากๆนะครับ ทั่วโลกยอมรับเลย
ใช่ค่ะ มันทำให้คนไทยเกือบทั้งหมดเข้าถึงการรักษาได้โดยแทบไม่มีอุปสรรคทางการเงินเลย เรียกว่าทำให้อุดมการณ์รัฐเวชกรรมกลายเป็นจริงได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด
แต่ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นี้เองกลับเป็นเมล็ดพันธุ์ของปัญหาที่เรากำลังเผชิญกันอยู่
เหมือนเป็นเหยื่อของความสำเร็จของตัวเอง
ใช่เลยครับคำนั้นเลย พอประตูสู่การรักษาถูกเปิดออกจนสุด ใครๆก็เข้าถึงได้ สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ
จำนวนผู้ป่วยมหาศาล
ถูกต้องครับ ผู้ป่วยมหาศาลที่หลั่งไหลเข้าไปในระบบพร้อมๆกัน ในขณะที่โรงพยาบาล บุคลากร ทรัพยากรต่างๆ มันไม่ได้ขยายตัวตามทันเลย
มันเกิดภาวะที่เรียกว่าโหลดเกินพิกัดหรือ overload ขึ้นทั้งระบบ
อืม
ตัวเลขมันสะท้อนภาพนี้ได้ชัดมาก อย่างสัดส่วนเตียงผู้ป่วยต่อประชากร ประเทศไทยเรามีอยู่ประมาณ 2.4 เตียงต่อประชากร 1,000 คน
2.4 ฟังดูอาจจะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเราเทียบกับประเทศพัฒนาแล้วในเอเชียอย่างญี่ปุ่น เขามีอยู่ 7.9 เตียง หรือเกาหลีใต้มี 6.4 เตียง
โอ้โห ต่างกันเยอะมากนะครับ
คือเรามีน้อยกว่าเขาเกือบ 3 เท่าเลยค่ะ ในขณะที่ต้องรองรับผู้ป่วยจากสิทธิถ้วนหน้าเหมือนกัน นี่เป็นแค่ตัวอย่างเดียวที่อธิบายได้ว่าทำไมเราถึงเห็นภาพความแออัด
แล้วมันก็ไม่ได้จบแค่เรื่องจำนวนเตียงหรือสถานที่ที่จำกัดด้วยใช่ไหมครับ
ไม่เลยค่ะ
แต่ปัญหาที่มันลึกลงไปกว่านั้นอีก แล้วคนส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยรู้ คือเรื่องสถานะทางการเงินของโรงพยาบาลรัฐ
เกี่ยวกับระบบการจ่ายเงินที่เรียกว่า เหมาจ่ายรายหัว
ใช่เลยครับ เหมาจ่ายรายหัว
คำนี้อาจจะฟังดูเทคนิคนิดหน่อย ช่วยอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆได้ไหมคะว่ามันทำงานยังไง
ได้เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ดูแลประชากรในพื้นที่ 100,000 คน
ค่ะ
ระบบเหมาจ่ายรายหัวก็คือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช จะให้เงินโรงพยาบาลมาเป็นก้อน โดยคำนวณจากจำนวนหัวของประชากร เช่น ให้หัวละ 3,000 บาทต่อปี โรงพยาบาลก็จะได้เงิน 300 ล้านบาท
มาบริหารจัดการดูแลสุขภาพของคนทั้งแสนคนนี้ตลอดทั้งปี
ถูกต้องครับ ไม่ว่าใครจะป่วยน้อย ป่วยมาก เป็นแค่หวัดหรือต้องผ่าตัดหัวใจที่ค่าใช้จ่ายเป็นแสนเป็นล้าน โรงพยาบาลก็ต้องบริหารจากเงินก้อนนี้
เข้าใจแล้วค่ะ แปลว่าถ้าปีไหนคนสุขภาพดีกันเยอะ โรงพยาบาลก็อาจจะมีเงินเหลือ แต่ถ้าปีไหนมีโรคระบาดหรือมีคนป่วยหนักๆที่ค่ารักษาสูงเข้ามาเยอะ เงินก้อนนั้นก็จะไม่พอจ่ายใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ และในความเป็นจริงคือ มันไม่เคยพอ
อ๋อ
โดยเฉพาะกับโรงพยาบาลที่ต้องดูแลเคสหนักๆ ข้อมูลล่าสุดปี 2566 เนี่ย ยิ่งน่าตกใจมากครับ เขาพบว่าโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเกือบทั่วประเทศเลย มีค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้ป่วยบัตรทอง สูงกว่าเงินที่ได้รับมาจากระบบเหมาจ่ายถึง 110% 110%
110%
ครับ พอรวมตัวเลขขาดทุนของทุกโรงพยาบาลเข้าด้วยกัน ภาพรวมทั้งประเทศติดลบไปประมาณ 18,000 ล้านบาท
18,000 ล้านนั่นเป็นตัวเลขที่มหาศาลมากนะคะ นี่หมายความว่าทุกครั้งที่หมอหรือพยาบาลรักษาคนไข้บัตรทองหนึ่งคน โรงพยาบาลก็เหมือนกำลังควักเนื้อหรอคะ
ก็อาจจะพูดแบบนั้นได้เลยครับ มันคือสถานการณ์ที่เรียกว่ายิ่งทำยิ่งจน
ยิ่งรักษาคนไข้เยอะ
ก็ยิ่งขาดทุนสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ ครับ แล้วพอโรงพยาบาลไม่มีเงิน จะไปจ้างพยาบาลเพิ่มก็ทำไม่ได้ จะซื้อเครื่องมือใหม่ๆ มาทดแทนของเก่าก็ลำบาก
หรือแม้แต่จะซ่อมแซมอาคารให้มันดูดีขึ้นก็ยังไม่มีงบ
ใช่ครับ มันเลยกลายเป็นงูกินหางที่แก้ไม่ตก ปัญหาทุกอย่างมันวนกลับมาที่ข้อจำกัดทางการเงินนี่แหละครับ
และเมื่อโครงสร้างทั้งระบบมันบีบรัดแบบนี้ ทั้งผู้ป่วยที่ล้นทะลัก ทั้งงบประมาณที่ขาดแคลน คนที่ต้องรับแรงกระแทกทั้งหมดไว้ด่านหน้า
ก็คือบุคลากรทางการแพทย์
ใช่ค่ะ แพทย์ พยาบาล เภสัชกร เจ้าหน้าที่ทุกคนในโรงพยาบาล พวกเขาต้องทำงานในสภาวะที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
จริงครับ มีข้อมูลว่าแพทย์ในโรงพยาบาลรัฐบางแห่ง ต้องตรวจคนไข้มากกว่า100คนใน 1 วัน
100 คนในหนึ่งวัน
ครับ เฉลี่ยแล้วมีเวลาให้คนไข้แค่คนละ 2-3 นาทีเท่านั้น ส่วนพยาบาลก็ต้องดูแลผู้ป่วยจำนวนมาก เกินกว่ามาตรฐานสากลไปหลายเท่า
แล้วเรื่องการทำงานล่วงเวลาก็คงเป็นเรื่องปกติ
กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วครับ 16 ชั่วโมงต่อวัน สิ่งเหล่านี้มันค่อยๆ กัดกร่อนทั้งพลังกายและพลังใจของพวกเขา นำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าภาวะหมดไฟหรือ burnout
ภาวะหมดไฟนี่มันไม่ใช่แค่ความเหนื่อยล้านะคะ แต่มันคือความรู้สึกเหนื่อยหน่ายทางอารมณ์ รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า พอคนเราตกอยู่ในสภาวะแบบนั้นทุกวันๆ สิ่งที่เรียกว่า Service Mind หรือจิตใจบริการ มันก็ย่อมถดถอยลงเป็นธรรมดา
อืม
ดังนั้นภาพจำที่ว่าพยาบาลบางคนดูดุ หรือหมอบางคนพูดจาห้วนๆ มันอาจไม่ใช่เพราะนิสัยส่วนตัวของเขาเสมอไป
แต่อาจจะเป็นอาการป่วยของคนที่ต้องแบกรับภาระของทั้งระบบเอาไว้
ถูกต้องค่ะ
มันทำให้เราต้องกลับมามองเรื่องนี้ในมุมใหม่เลยนะครับ เวลาเรารู้สึกหงุดหงิดที่ต้องรอนาน หรือไม่พอใจกับคำพูดของเจ้าหน้าที่
มันอาจไม่ใช่เรื่องระหว่างเรากับเขาแค่สองคน
ใช่ครับ แต่มันเป็นอาการสะท้อนของระบบที่กำลังป่วยหนักอยู่เบื้องหลัง มันน่าเห็นใจทั้งสองฝ่ายเลยนะ ทั้งฝั่งผู้ป่วยเองแล้วก็ฝั่งบุคลากรด้วย
แน่นอนว่าทางโรงพยาบาลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ เขาก็พยายามดิ้นรนหาทางออกในข้อจำกัดที่มีอยู่ อย่างที่เราจะเห็นว่าโรงพยาบาลรัฐใหญ่ ๆ หลายแห่ง เริ่มมีคลินิกพิเศษ หรือคลินิกนอกเวลาราชการ
อ๋อ ที่เปิดให้บริการตอนเย็นๆ หรือวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันคือการพยายามสร้างทางเลือกสำหรับคนที่พอจะมีกำลังจ่าย และไม่ต้องการรอคิวนานๆ
ซึ่งมันก็ช่วยลดความแออัดในเวลาราชการปกติได้ส่วนหนึ่ง แต่อีกมุมหนึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามเหมือนกันนะว่า นี่กำลังจะกลายเป็นการสร้างระบบ2มาตรฐานในโรงพยาบาลรัฐหรือเปล่า
นั่นก็เป็นประเด็นที่น่าคิดค่ะ นอกจากนี้ก็มีความพยายามนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วย อย่างการพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับจองคิวออนไลน์
หรือใช้ AI ช่วยอ่านผลเอ็กซเรย์ก็มีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ความท้าทายของการใช้เทคโนโลยีก็คือ มันยังเข้าไม่ถึงทุกคน โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ใช้บริการหลักเลย
จริงครับ หลายท่านยังไม่ถนัดการใช้สมาร์ทโฟน
ทำให้สุดท้ายแล้วภาพของการต้องตื่นแต่เช้ามืดเพื่อมารอจับบัตรคิวจริง ๆ ที่หน้าโรงพยาบาลก็ยังคงเป็นภาพหลักที่เราเห็นกันอยู่ดี
เทคโนโลยีเป็นส่วนหนึ่งของคำตอบ แต่ยังไม่ใช่คำตอบทั้งหมดในตอนนี้
พอเราไล่เรียงเรื่องราวทั้งหมดมาตั้งแต่ต้นจนจบแบบเนี้ยนะคะ มันทำให้เห็นเลยว่าคำว่าโรงพยาบาลรัฐไม่ดีที่เราพูดกันติดปาก มันเป็นคำตัดสินที่ง่ายเกินไปสำหรับปัญหาที่ซับซ้อนขนาดนี้
ใช่ค่ะ โดยสรุปแล้วคำว่าไม่ดีที่คนส่วนใหญ่รู้สึก มันแทบไม่ได้หมายถึงคุณภาพของการวินิจฉัยหรือการรักษาเลย
ซึ่งด้านนั้นเราอาจจะระดับโลกด้วยซ้ำ
ระดับโลกเลยค่ะ แต่ความไม่ดีนั้นมันอยู่ในมิติของคุณภาพการบริการและประสบการณ์ในการเข้าถึง ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากตัวบุคคล แต่เกิดจากปัญหาเชิงโครงสร้างที่ร้อยเรียงกันเป็นลูกโซ่
มันคือโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้าของระบบสาธารณสุขไทย ที่ความสำเร็จในการทำให้ทุกคนเข้าถึงการรักษาได้ กลายเป็นตัวการที่สร้างภาวะล่มสลายจากภายในให้กับตัวเอง
เรื่องราวทั้งหมดนี้จึงทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคนได้ขบคิดต่อนะครับว่า ในเมื่อระบบสาธารณสุขเปรียบเสมือนตาข่ายความปลอดภัยผืนสุดท้ายของสังคม เราจะสร้างสมดุลระหว่าง การเข้าถึงอย่างถ้วนหน้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี กับคุณภาพการบริการที่ยั่งยืน และคุณภาพชีวิตที่ดีของบุคลากรให้เกิดพร้อมกันได้อย่างไร
และในฐานะประชาชนคนหนึ่ง เราจะเปลี่ยนจากผู้ติชมมาเป็นส่วนหนึ่งของการทำความเข้าใจ และร่วมกันหาทางออกจากวงจรนี้ได้อย่างไรบ้าง
วันนี้ผมชาวี
และฉันอารยาต้องขอตัวลาไปก่อน
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ใช่เนื้อหาที่คุณตามมาหาอยู่หรือเปล่า หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราความรู้นอกห้องเรียนกันด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ